เสียงครวญจากแรงงานไทยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีหนึ่งสาเหตุที่คนไทยมาเกาหลีแล้วอยู่ไม่ได้นะครับผม วันนี้ผมก็มีเรื่องร้องทุกข์จากน้องๆจากน้องคนไทยที่มาทำงานที่เกาะเจจู น้องเขาก็ยังฝากอีกว่าพี่ ฝากบอกคนไทยเราด้วยว่า ถ้าได้สัญญาจ้างงานส้มที่เกาะเจจู บอกเลยว่างานหนักมาก ถ้ายกเลิกสัญญาจ้างได้ให้ยกเลิกสัญญานะครับ น้องเขาทำงานหนักมากปวดหลังปวดเอว พอขอย้ายงาน เถ้าแก่จะส่งกลับบ้านอย่างเดียวครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทางเพจสนองวรรณษานักล่าเงินวอนนำด้วยครับเด้อ คลิปนี้ผมก็มีเรื่องเล่าของน้องคนหนึ่งที่ทำงานอยู่เกาะเจจู นะครับมาอยู่สวนส้ม คือตอนนี้นะน้องเขามาเฮ็ดงานได้2 เดือนแล้ว ได้ยกส้มโอ้ยงานหนักคักอ้ายว่าซั่นบ่ไหวผมปวดเอวคักว่าซั่น นี่เห็นบ่ล่ะครับพี่น้องอันนี้ผมบ่ได้มาเว้าตั้งแต่ทางลบเด้ออันนี้คือมันเรื่องราวแบบนี้มันมีอยู่จริง นะบ่แม่นว่าบางคนก็บอกว่า อันงานเกาหลีเนี่ยมันดีคู่อย่างคู่แนวมาแล้วได้ดีกันทุกคน มันบ่แม่นเจ้าต้องฟังอีกมุมนึงพร้อม งานทุกประเทศน่ะมันบ่มีดอกงานมาแล้วได้ดีกันทุกคนน่ะคันซั่นเขาบ่มีดอกศูนย์ช่วยเหลือนั่นน่ะ ผมก็จักสิซอยน้องเขาจังไดน้องเขาขอคำแนะนำผมมาว่า ผมสิเฮ็ดจังไดอ้าย อันผมขอย้ายงานเฒ่าแก่มีแต่จะบอกว่าให้กลับบ้านอย่างเดียว ต้องกลับบ้านอย่างเดียว กลับไปแล้วมึงค่อยสอบมาใหม่จังซี่ล่ะประมาณนี้เขาบอกว่าจังซี่ เขาบ่ให้เซ็นย้ายแล้วกรณีแบบนี้นี่สวนส้มเกาะเจจูนี่ ก็เคยมีคนทักมาหาผมแบบนี้ล่ะน้องเขาคนก่อนหน้านี้ล่ะ ทักมาหาผมบอกว่ามาตกเกาะเจจูน้องเขาบอกว่าอ้าย ผมจากย้ายงานเฮ็ดจังไดว่าซั่น อันผมมา อันยกลังส้มโอ้ยบ่ไหวเมื่อยคักว่าซั่น หนักคักว่าซั่นอ้ายผมปวดหลังปวดเอวผมบ่ไหว อันผมจะขึ้นไปอัน อยู่ทั้งอัน แผ่นดินเกาหลีประเทศเกาหลีว่าซั่นเขาบอกว่ามันไปบ่ได้ว่าซั่นมันบ่มีคนพาไปมันไปบ่ได้ว่าซั่นผมก็จักสิซอยจังได ผมก็ซอยหยังบ่ได้ นะครับบัดที่นี่ นี่แหละกลับมาอีกแล้วนี่อีกคนนึงแล้วนี่สวนส้มเกาะเจจู นะครับพี่น้องคนไทยเฮาก็ฟังผมแล้วก็พิจารณาเอานะครับเรื่องเล่าในเกาหลีมันมีหลายอย่างนี่น้องคนนี้ก็บอกนี่แหละเฒ่าแก่สิส่งกลับบ้านอย่างเดียวแล้วแกยังฝากว่าบอกพี่น้องคนไทยเฮาเนี่ยว่าถ้าจะมางานนี้นะ บอกเลยว่างานหนักคัก บอกเลยว่ามันหนักคักอีหลีว่าซั่นงานสวนส้มนี่ว่าซั่น นะอันบอกพี่น้องคนไทยเฮาเนี่ยว่า ถ้าอยากให้ดีคือว่า ให้ยกเลิกสัญญาไปเลยประมาณนี้นะครับ เพิ่นก็ฝากผมมาแค่นี้ล่ะ เฮาก็บ่รู้นำเขาเจ้านั่นครับพี่น้องมันหนักมันก็สิหนักอีหลีนั่นล่ะแนวเฮาบ่ได้เฮ็ดในจุดนั้นเฮาก็สิว่าเขาบ่อดบ่ทนมันก็บ่แม่นคนเฮาน่ะบางทีมันหนักมันก็หนักอีหลี นะคนเฮามันบ่ทอกันเฮาสิว่าเขาบ่อดบ่ทนมันก็บ่แม่นเฮาบ่ได้เฮ็ดนำเขานะครับแล้วบางคนก็ว่ามาแล้วได้ดีกันทุกคนนี่เจ้าคิดผิดแล้วบอกเลยในเกาหลีนี่ บางคนว่ามาบ้านเจ้ามาได้ดีกันทุกคนถือว่าโชคดีไปอันนี้ก็บ่ได้ว่านะครับนะอันนี้มันก็เป็นอีกมุมนึงผมบ่ได้เว้ามุมเดียวผมเว้าหลายมุมนะครับเว้า ในหลายๆมุมว่างานในเกาหลีนะ มันก็บ่ได้โชคดีกันทุกคนบางคนเขามาแล้วเขาก็ได้รับได้ดีก็มีแต่บางคนมาแล้วก็ต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้นะนี่เนี่ยมาเจอสองคนแล้วที่ทักหาผมนี่ว่าเกาะเจจูมาตกงานสวนส้มนี่ มาแล้วเก็บหลังเก็บเอวยกเบิดมืออยู่บ่ได้ขอย้ายงานขอย้ายงานเฒ่าแก่ บอกว่าสิส่งกลับบ้าน คือสิย้ายคือว่าส่งกลับบ้านอย่างเดียว
เอาส่งนี้ตลอด
ฮะ
ส่งนี้ตลอด
ก็บ่รู้ว่ามีตลอดบ่มีตลอดแต่ว่าน้องเขาว่ามายกมักส้มนี่ ปวดหลังปวดเอวนี่มาได้2 เดือนแล้วบัดที่นี่คนกวนก็บอกว่า อันอยากย้ายมึงก็ย้ายไปเลยแต่กูบ่เซ็นย้ายให้มึงว่าซั่นมึงอยากไปมึงก็ไปเลยว่าซั่น คนกวนหน้านี่น่ะน้องเขาก็จักไปจังไหนบุซุมื้อนี่จักมันได้ขึ้นจากเกาะคือมันกลับบ้านไปแล้วก็บ่รู้บ่เห็นทักมาอีกเลย นี่มาอีกแล้วนี่มาเจอเกาะอีกแล้วซึ่งงานอยู่เกาะเจจูนะมันก็บ่แม่นว่ามันสิหลายเท่าที่ฟังนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดว่าได้สัญญา จ้างอยู่หั่นก็พิจารณาเอาอันนี้ผมบ่ได้มาบอกบ่ได้มาห้ามผู้ใดบ่เคยห้ามผู้ใดให้มาเกาหลีนี่แล้วบ่เคยบอกว่างานเกาหลีมันบ่ดีบ่ได้ว่า บ่ได้ว่า มาเลยนะครับผู้ใดคิดว่า สู้งานได้มาแล้วสิสู้งานได้เจอหยังก็เฮ็ดนี่ก็มาเลยบ่ได้ว่ากันนะครับผมก็บ่ได้บอกหรอกว่ามันบ่ดี แต่ว่าเพียงแต่ว่างานน่ะมันมีเรื่องราวแบบนี้มันมีจริงนะครับ นะอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งมาฝากพี่น้องนะครับผม อันเรื่องอัน งานนี่ถ้าสิมาแล้วสินโชคดีกันทุกคนน่ะมันคงเป็นไปบ่ได้ล่ะคันซั่นมันบ่มีดอกศูนย์ช่วยเหลือน่ะแต่ว่ากรณีของน้องคนนี้นี่ถ้าเขาจะส่งกลับบ้าน ผมก็บ่รู้ว่ามันสามารถส่งกันกลับได้บ่มันสิย้ายสิไปเฮ็ดงานอยู่ไสจังไดก็บ่ทันรู้ ผมก็สิเอาตั้งแต่เบอร์โทรของศูนย์น่ะให้น้องเขาให้คุยกับศูนย์ช่วยเหลือเอานะครับนะมันได้มาแล้วก็อยากให้อยู่อยากให้หางานใหม่ถ้าเขาให้เซ็นย้ายเซ็นหยังเพราะว่าถ้าเขาบ่เซ็นย้ายมันก็ไปไสบ่ได้แม่นเที่ยแห่งอยู่ในเกาะบัดนี้เกาะเจจูบัดนี้มันเป็นเกาะปกครองพิเศษเขาอ่ะ คันอยู่ในแผ่นดินใหญ่นี่คันมันบ่ไหวอีหลีก็มันโดด ก็มันก็จังพ่อว่าสิหาการหางานได้แต่ว่าในเกาะนี่ว่าเรียบร้อยแล้วมันน้อยๆนึงอ่ะ ไปทางใดมันก็จะสิหนีไปไสล่ะ แม่นเที่ยอันพวกกันงานประมงไปหยังพวกนี้นะ แต่ว่างานประมงเหมือนว่าคนไทยบ่ค่อยได้อันงานประมงดอกนะครับ ส่วนหลายสิเป็นพวกมองโกคนประเทศอื่นซุ่มที่เขา นั่นก็มีอยู่งานพวกประมงประเมืองนะครับแต่คนไทยก็ได้แต่งานสวนงานอย่างพวกนี้ล่ะ นี่แหละมาก็มาเจอเรื่องราวแบบนี้ นะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องผมก็เป็นกำลังใจให้น้องเขานี่แหละบอกว่าเดี๋ยวอ้ายสิเอาเบอร์ศูนย์ให้คุยกับศูนย์ช่วยเหลือแต่ว่าถ้าคิดว่าจะขึ้นมาแผ่นดินใหญ่น่ะ มันก็ต้องผ่านตม.คือเก่า มันสิขึ้นมาได้บ่ถ้าว่าสิมีคนพาขึ้นมาขึ้นหยังสินี่แต่ถ้าเขาบ่เซ็นย้ายให้เจ้าก็ต้องเป็นคนผีนั่นล่ะสิไปไสก็ลำบากคือเก่าแม่นเที่ยอยู่เกาะมันยังคับๆแคบๆนะครับอันนี้มาฝากพี่น้องแค่นี้ละ นี่ล่ะก็คือ งานเกาหลีอีกแบบนึงนะผู้ใดมาแล้วโชคดี ได้เงินดีงานสบายได้เงินดีผมก็ดีใจนำกับทุกคนนั่นแหละ ที่ว่ามันได้ดีขอให้โชคดีกันทุกคนจริงๆ นะครับคนที่เจอเรื่องแบบนี้เจองานแบบนี้มันก็มีนะครับดวงไผดวงมันครับมาเกาหลีครับผมมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ละ ผมก็เฮ็ดงานพ่อผม อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคน นะครับผมมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์สนอง วรรณษานะครับเด้อเฮ็ดโอก่อนเฮ็ดโอทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ครับสวัสดีครับ เที่ยวกันเนาะ น้ำจะอาบบ่อาบเด้ บ่ได้เจองานนักกันนัก น้องเขาจนว่าโอ้ยฝากบอกแท่บ้านเฮาในเด้ออย่าพากันมาเด้อติงานสวนสม ใครได้สัญญาจ้างงานสวนสมนี่บ่ต้องมาเด้อว่าติ เห็นใจอยู่ดอกจะเฮ็ดจังได มันศูนย์ช่วยเหลือซอยบ่ได้แล้วก็เบิดเท่านั้นล่ะ มันบ่ได้โชคดีทุกคนดอกงาน มาเกาหลีก็ได้ แม่นแท้งานสวนนี่ก็อยากมีปัญหาหลายอยู่ดอก นี่คือปุ๋ยชั้นดีเลยของเกาหลี ใบไม้นี่แหละเป็นปุ๋ยชั้นดีเลย อีกจักหน่อยมันถือความเย็นนี่ มันถือความเย็นปุ๊บ แล้วบัดที่นี่อีกจักหน่อยอากาศมันอุ่นถือแดดถือหยังมานี่เปื่อยครับกลายเป็นปุ๋ย นี่แหละงานสวนเกาหลี ช่วงหน้าหนาว เบิ่งไว้ผู้ใดสิมาก็ได้ นะ ผมบ่ได้มาเว้ามาห้ามให้ผู้ใดบ่ได้มาเว้าให้พยานหรอกครับพี่น้องแต่มาเว้าให้เห็นความจริงในอีกมุมหนึ่งของงานเกาหลีครับ